จังไว้ก่อน เอามานี่โต
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกบ้านใหม่ครับ นี่ครับ คือ
อันนี้ก็ผูกใส่อยู่ มา ผูกใส่บ่เทื่อดึงบ่
เออ ว่าจะเอาขึ้นจังใดตอนนั้น ไปยันโตให้
มายายจอบ ยายจอบ
นะโมตัสสะ
ถามสายเลยเด้ ว่าเครื่องสายอ่อยไว้แล้ว
เจ้าแม่ธรณี พรหมยมราช มื้อนี้ลูกหลานสิยก
งองอ
เพื่อสร้างปั้มน้ำมัน ขอให้ผู้ที่จำเริญในการเฮ็ดการทำ ให้เกิดประโยชน์ ให้เงินไหลนองทองไหลมา พุทธาสิโธ พุทธาสิโธ มหาราชัง วัณณโตสัง อาราทัง พุทธาสิริสา เตเตนะ มรณัง ไสยัง ไสยะ ภวันเม ชยสิทธิธนัง ลาภัง โสตถิ สติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เอา มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมา เอา อ่ะ บาดนี้ เอามา สิชยันโตให้ เอาได้ ข้อง ข้องซะติ เพิ่นอันนี้ซะก่อนเบิ่ง
ผมจะอร่อยนะ กดกินเลย ดึงบ่
ชยสิทธิธนัง ลาภัง โสตถิ สติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พุทธาสิโธ มหาราชัง วัณณโตสัง อาราทัง พุทธาสิริสา เตเตนะ มรณัง ไสยัง ไสยะ ภวันเม
ครับ ครับ
เอาพร้อม พร้อมกัน เอา
ใจแล้วบ่
ผู้ไว้ซื่อๆ เนาะ
ชยันโต โพธิยา มูเล
เสื่อมกัน
คือเพิ่นจะปั้มน้ำมันใหม่ครับ
มาเด้อเงินทอง พี่น้องมาเติมน้ำมันได้หลายอยู่ดูเด้อ
ตังสุมังคลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
จังไว้ก่อน อ๋อ มาพี่โต ไปตามมาเรียนเลย
จักเคยเห็น
เอาไปโลดได้ ถือไปโลด เอาไปใหม่บ่เป็นหยังดอก เอาไป
เอามาเบิดน่ะ
เอายังขัดไปก่อนนะ ได้บ่ไปหรอก
บ่ไปหรอก
นะครับ คือยกเสาที่สองครับ ของปั้มน้ำมันครับ ปั้มน้ำมันใหม่เพิ่นตั้งอยู่ใต้บ้านปลาค้าวครับ ตำบลปลาค้าว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ้าพี่น้องเดินทางผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเติมน้ำมันได้เลยครับ
ให้เพื่อไฟน้ำมันไปของไว้พุ่นแน่
แล้ว แล้วครับ
โอ้ ไปส่งพระทานนะบาดนี่ พระทานมาใส่ก่อน
แล้วเบิดบ่
ครับ นี่ครับ เจ้าของปั้มน้ำมันใหม่เพิ่นครับ คือผู้เสื้อขาวๆ ครับ
อันมีเบิดนั่นล่ะค่ะ
มีเบิด โอ้ รวม รวมเบิดเลย
ค่ะ พร้อมขาย
พร้อม พร้อม ขายได้
ค่ะ
800,000
แต่ว่าน้ำมันของเฮานี่เขาลงเองค่ะ
เออ อันเครื่องมันนี่
ลุงอีด มาถวายพอทานให้นี่
เหมา เหมาเบิดเลยบ่
แม่นค่ะ
จ้า เลยนะนี่
จับเอาเลยดอกซ้อ
แม่น ก่อนซะก่อน เอามานี่ เอามานี่ เอามานี่
<coughs> ใช่ พ่อท่านก็ได้
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ
ครับ สำหรับการยกเสาปั้มน้ำมันใหม่เพิ่นครับ ก็เสร็จสิ้นลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ
กดติดตามช่องแบบบ้านๆ ให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ